ตะเวทเออตะเวทก็ว่าเออเอ้ยเอ็นว่าก็ดีอยู่ เพราะว่าค่อยผัดโรงทาน อันนี้ก็ทำโรงทานละ สองหม้อมันตะเวทเออตะเวทก็ว่าเออเอ้ยเอ็นว่าก็ดีอยู่ เพราะว่าค่อย
ติดบ่
นอนอีติด เสื้อไข่
กันยังจักทีเดียว
ใส่ไข่สักสองใบ
ว่า
กระทะยักษ์นะคะวันนี้
หวานว่าเขาผัด
ถ้าว่า เอากระเทียมพริกไทยลงไป ขั้นตอนการทำข้าวผัดเป็นลูกปุ้มลูกปุ้ม พอสึก เครื่องปรุงเลย ครัวจะมาทำข้าวผัดไปทำบุญกันค่ะ ก็แต่ตีกว่าโทรหาไอ้บอย ผัดโรงทาน อันนี้ก็ทำโรงทานละ สองหม้อมันตะเวทเออตะเวทก็ว่าเออเอ้ยเอ็นว่าก็ดีอยู่ เพราะว่าค่อย
ติดบ่
นอนอีติด เสื้อไข่
กันยังจักทีเดียว
ใส่ไข่สักสองใบครัวจะมาทำข้าวผัดไปทำบุญกันค่ะ ก็แต่ตีกว่าโทรหาไอ้บอย
กันจักทีเดียวโทรศัพท์กันมันเป็นทีเดียว
คันสิเยอะเห็นคนนำแล้วสิโหด
ผู้ใดต้องกระแทกแบบนี้วะมันจังเราเห็นความ
เออคือแล้วตัวนี้นะผงกว่ากระทะแรกเลย
แม่นบ่
มันเพราะว่าอันน้อย กระทะแรกมัน คันสิเยอะเห็นคนนำแล้วสิโหด
อยู่เลยก็ได้เนาะเงินคลิปเดียวนี่
เอามันเห็นแล้วนะพุทธมันไม่เห็น คนเลย
เยอะๆน้ำบ่ เดี๋ยวมันนมบ่
สักนาที เอากระเทียมพริกไทยลงไป ขั้นตอนการทำข้าวผัด
ผู้ชายแกมันเห็นอยู่บ่
มาโรยต้นหอมผักชี
อยู่เลยบ่ได้น้อเงินคลิปเดียวนี่
เอามันเห็นแล้วนะพุกมันไม่เห็น คนเลย ดีได้ล่ะ ถ้าแม้นเอ็ดแท้เพราะว่าหุ
เออ เออแท้มันมีแซ่บ
งเอาตอนเช้ามันสิแสะน่ะนะแต่ก็เราซื้อน้ำน้อยนะ
อืม
เออน่ากินแล้วลงไปพร้อมแล้ว มาคนให้เข้า กันนะคะ ไปเอ็ดลงทานกัน เตรียมพร้อมเอากระทะยักษ์ มาทำ ข้าว แต่เยอะเห็นคนนำแล้วสิโหด
กันแจ็คคือเดี๋ยวโทรศัพท์กันก็มันเป็นเลย
เอากระเทียมพริกไทยลงไป ขั้นตอนการทำข้าวผัดครัวจะมาทำข้าวผัดไปทำบุญกันค่ะ ก็แต่ตีกว่าโทรหาไอ้บ่าว ครัวจะมาทำข้าวผัดไปทำบุญกันค่ะ ก็แต่ตีกว่าโทรหาไอ้บ่าว ผัดโรงทาน อันนี้ก็ทำโรงทานละ สองหม้อมันสเวต สเวตก็ว่าเออเอ็ดว่าก็ดีอยู่ เพราะว่าค่อยเกลือหมดตาม
จักแล้ว พัดให้มันแห้งจ้ะ ให้มันนุ่มจ้ะ
สองแม่ครัวทำข้าวผัด ไปทำบุญกันค่ะวันนี้ ทุกแข็งเลยค่ะ
เออ รอบมันเย็นให้มันก็นิ่มไปอีก
ค่ะเห็นไหม
ค่ะไปเลย
มาทำข้าวผัดกันนะคะวันนี้ สองแม่
โอ้เขาละวะแล้วข้าวผัดสูตรเลยว่าใส่น้ำ
ข้าวแข็งแล้วก็ใส่น้ำปลา
กันแจ็คคือเดี๋ยวโทรศัพท์กันก็มันเป็นเลย ผู้ชายแกมันเห็นอยู่บ่
มาโรยต้นหอมผักชี
เห็นเขากระทะบ่
คอยไปทุก ไปเห็น
อ้าวไข่แล้วก็เตรียมไว้
ครัวจะมาทำข้าวผัดไปทำบุญกันค่ะ ก็แต่ตี 4 กว่าโทรหาไอ้กาย
อยู่เลยได้เนาะเงินคลิปเดียวนี่
เอามันเห็นอันนั้นปุ๊บมันไม่เห็น คนเลย บอก ว่าเตรียม
เลี้ยงคนหมดหมู่บ้าน
เฮา ข้าวเจ้าหลายเป็นงานเถอะเลยเฮาก็เอ็ดข้าวผัด
ธรรมดาแล้วข้าวผัดแฉะๆก็สิแซ่บ แฉะก็เฮงมีแซ่บ
ไปเอ็ดลงทานกัน เตรียมพร้อมเอากระทะยักษ์ มาทำ ข้าว ทุกแข็งเลยค่ะ
เออ เพราะมันเย็นให้มันก็นิ่มไปอีก ข้าวผัดสูตรไหนใส่น้ำ
พอกัน
บอก
นอนติด เลือดไข่
เป็นกันจักทีเดียว
ลงไข่สักสองใบลงไปพร้อมแล้ว มาคนให้เข้า กันนะคะ
ธรรมดาแล้วข้าวผัดแฉะๆก็สิแซ่บ แฉะก็เฮงมีแซ่บ อยู่เลยได้เนาะเงินคลิปเดียวนี่
เอามันเห็นอันนั้นปุ๊บมันไม่เห็น คนเลย
ข้าวผัดสูตรไหนใส่น้ำ
พอกัน โรงทาน อันนี้ก็ทำโรงทานละ สองหม้อมันสเวต สเวตก็ว่าเออเอ็ดว่าก็ดีอยู่ เพราะว่าค่อย
เยอะๆน้ำบ่ เดี๋ยวมันนมบ่
สักนาที ค่ะเห็นไหม
ภาคเลย
มาทำข้าวผัดกันนะคะวันนี้ สองแม่ลงไปพร้อมแล้ว มาคนให้เข้า กันนะคะ เออคือแล้วตัวนี้นะผงกว่ากระทะแรกเลย
แม่นบ่
มันเพราะว่ากันน้อยๆ กระทะแรกมันบ้าเตรียม
เลี้ยงคนหมดหมู่บ้าน
เฮา ข้าวเจ้าหลายเป็นงานเถอะเลยเฮาก็เอ็ดข้าวผัด ระยะมัน มีอันนั้น เน้นเอากระทะ เอาข้าวเจ้า
กระทะเลยว่า
กระทะยักษ์นะคะวันนี้
ปานว่าเขา ผัด
ถ้าว่า
โอ้เขาละว่าแล้วเขาผัดสูตรเลยว่าเสือดำ
ข้าวแข็งแล้วก็ใส่น้ำ
ที่เราต้องกระแทกแบบนี้ว่ะมันต้องเราเห็นความ
เดี๋ยวเอ็ดหลายอย่างแท้
อืม
ผง
ได้ที่ก็โรยอีกทีบ่
เห็นเท่ามือละ